คุณคงรู้จักกับเด็กหนุ่มดาวรุ่งอนาคตไกล เจ้าซัน กรวิชญ์ ทะสา กองหน้าดาวรุ่งจากสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ทางเพจหิ้วสตั๊ดล่าฝันขอนำเสนอ สี่ เรื่องจริงของเจ้าซัน กรวิชญ์ ทะสา ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่หนึ่ง ประวัติส่วนตัว เจ้าซันเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นชาวจังหวัดขอนแก่น ก่อนจะโยกย้ายถิ่นฐานมาศึกษาต่อที่โรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม โดยเริ่มต้นเล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้า อันดับที่สอง เส้นทางสู่นักฟุตบอลอาชีพ เจ้าซันเข้ามาเป็นนักฟุตบอลเยาวชนในสังกัดสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบสอง ปี จากนั้นไม่นานนักเจ้าซันแจ้งเกิดสุดๆ หลังคว้ารางวัลดาวซัลโวในศึกยามาฮ่าอาเซียนคัพ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี รอบชิงชนะเลิศประเทศไทย ทำให้เจ้าซันขึ้นมาติดเยาวชนทีมชาติไทย จนถึงรุ่นอายุ สิบหก ปี และยังเป็นหนึ่งในขุนพลที่ไปคว้าแชมป์ในศึกชิงแชมป์แห่งอาเซียน สองพันสิบห้า ที่ประเทศกัมพูชา โดยยิงไปทั้งหมด สาม ประตูจากการลงเล่น ห้า นัด ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบหก เจ้าซันถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่กิเลนผยองทันที ทว่าไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงได้ จึงถูกปล่อยยืมตัวไปหาประสบการณ์กับสโมสรบางกอก เอฟ ซี ในปี สองพันสิบแปด และปีเดียวกันนั่นเอง เจ้าซันมีชื่อติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า เข้าร่วมการแข่งขันในศึก เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า ที่อินโดนีเซีย กระทั่งก่อนปิดตลาดซื้อขายในไทยลีก สองพันสิบแปด เลกที่สอง สโมสรอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด ได้ทำการคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งจากสโมสรบางกอก เอฟ ซี เข้ามาลุยศึกลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกของเจ้าซันอีกด้วย โดยนัดแรกของเจ้าซันบนเวทีลีกสูงสุดอย่างไทยลีกอย่างเป็นทางการ เป็นแมตช์แรกที่พบกับสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี โดยผลงานตลอดซีซั่นถือว่าโชว์ฟอร์มน่าประทับใจจากการลงสนามให้เทพอินทรี แปด เกมยิงไป สี่ ประตู ก่อนจะส่งกลับคืนสู่กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง เวลานั้นเองเจ้าซันถือเป็นแข้งที่จบสกอร์เฉียบขาดเกินวัย โดยกองหน้ารายนี้ยังมีลีลาการเล่นที่ลากเลื้อยแพรวๆ มีความเร็วและความคล่องตัวสูงมาก เวลานั้นเองเจ้าซันถือเป็นแข้งที่จบสกอร์เฉียบขาดเกินวัย โดยกองหน้ารายนี้ยังมีลีลาการเล่นแพรวๆ มีความเร็วและความคล่องตัวสูงมาก สามารถเล่นให้ทั้งตำแหน่งกองหน้าเป้า หน้าต่ำและริมเส้นจนผู้คนมากมายได้เห็นฟอร์มลีลาการเล่นของเจ้าซัน และเชื่อว่าเจ้าซันจะก้าวมาเป็นนิวธีรศิลป์แดงดาในอนาคต และแล้วโอกาสครั้งใหญ่ก็มาถึงในปี สองพันสิบเก้า เจ้าซันได้โอกาสเดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเจฟยูไนเต็ดเป็นเวลา สิบ วัน ระหว่างที่ยอดทีมจากเมืองชิบะปักหลักเข้าแคมป์ในโอกินาวาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หากผ่านการ test จะบินไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในเลขสอง เพราะว่าแม้อาจจะ test ร่างกายไม่ผ่าน แต่สิ่งที่ได้จากการไป test ในครั้งนั้นของเจ้าซันสามารถเก็บประสบการณ์อันล้ำค่าของตัวเองมาได้ไม่ใช่น้อย ก่อนจะหวนกลับคืนสู่สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง โดยการกลับมาในคราวนี้เป็นการกลับมาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอย่างเต็มตัวด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี ก็สามารถยิงประตูแรกในสีเสื้อกิเลนผยองได้สำเร็จ โดยเป็นเกมที่สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้เจ้าซันสามารถแจ้งเกิดได้อย่างรวดเร็ว แม้ช่วงหลังฟอร์มเดิมๆอาจจะยังไม่กลับมา แต่หากเจ้าซันยังคงมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่หยุดไม่ท้อโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต และโลดแล่นในไทยพรีเมียร์ลีกอย่างพี่ๆหลายๆคนที่ผ่านมาได้ทำคงไม่หนีไปไหนแน่นอน อันดับที่สาม เจ้าซันเผยความรู้สึกประตูแรกในสีเสื้อ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด โดยกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี ยิงประตูให้สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ สิบหก และมีโอกาสบวกประตูที่สองเพิ่มให้ตนเอง ก่อนสุดท้ายสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดจะจบเกมเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง หลังจากจบเกมเจ้าซันเผยความรู้สึกหลังยิงประตูแรกในสีเสื้อ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดว่าก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ทีมชนะด้วย แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องปรับ เพราะโอกาสเรายังเยอะอยู่ เราเล่นตัวบนสุดด้วย เป็นตัวจบสกอร์ของทีม แต่ก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ โดยส่วนของความฟิตยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ เพราะข้อเท้ายังมีอาการบาดเจ็บจากการเล่นทีมชาติไทย แต่ก็ยังเล่นได้ เรียกได้ว่าพยายามและทำให้เต็มที่ที่สุดครับ สี่ เจ้าซันเผยความรู้สึกได้เล่นเคียงข้างกับไอดอลของตนเองสมัยยังเป็นเด็ก เจ้าซันเผยความรู้สึกได้เล่นเคียงข้างไอดอลนักเตะของเขาตั้งแต่สมัยยังค้าแข้งเป็นเยาวชนของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เช่นธีรศิลป์แดงดา และเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสว่ามันไม่รู้จะใช้คำไหนมากกว่า มันตื้นตันและก็ดีใจสุดๆ แต่เรียกได้ว่ายังพลาดโอกาสง่ายๆ แต่ก็จะพยายามเรียนรู้ให้ดีที่สุดสำหรับกรวิชญ์ ทะสาแจ้งเกิดบนเวทีโตโยต้าไทยลีกอย่างเต็มตัวด้วยผลงาน สี่ ประตูจาก แปด เกม ขณะถูกส่งไปยืมตัวที่สโมสรอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด